สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่แก้วจะพามาทำซุปหน่อไม้นะคะ ก็เตรียมหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ที่เราย่างเอาไว้เนาะ เอามาเสี้ยน แล้วก็เอามาต้มนะคะ ต้มแล้วก็นึ่งอีกทีหนึ่งเนาะ มันก็จะได้หน่อไม้มา ประมาณนี้นะคะ หั่นแล้วแม่แก้วก็จะมาทำซุปนะคะ เครื่องก็จะมี เครื่องก็จะมีนะคะ ข้าวคั่ว แล้วก็พริกป่น ข้าวคั่วพริกป่นเนาะ แล้วก็ตะไคร้ซอย ต้นหอมผักชี แล้วก็ใบผักชีเลื้อยนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาปลาร้าชูรสนะคะ แล้วก็มะนาว ก็จะมีมะนาวนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ เปิด ก่อนอื่นเราก็ใส่หน่อไม้ลงไปก่อนเนาะ ใส่หน่อไม้ลงไป ตำให้มัน ตำให้มันนิ่ม ไม่งั้นมันแข็ง ตำให้มันนิ่มก่อน มันแข็งไงเราก็มาปรุงเครื่องเลย ใส่ข้าวคั่วเนาะ ข้าวคั่วหรือว่าข้าวเบือนี่แหละ ข้าวเบือ ภาษาโคราชเขาเรียกข้าวเบือ ใส่พริกป่นลงไป ใส่ชูรสลงไป ใส่หน่อย แซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ปลาร้านัว ปลาร้านวล ปลาร้านัวนัว สักสองช้อนจะเค็มไหมเนี่ย น้ำปลาสักนิดหนึ่งเนาะ พอหอมหอม เดี๋ยวเราก็หั่นมะนาว ลองมะนาวไปสัก สักสองทำให้เผ็ดก็ใส่พริกอีกเนาะ ตำให้หน่อไม้มันแหลกๆเลยค่ะ ตำให้หน่อไม้มันนิ่มเนาะ เข้ากับเครื่อง เดี๋ยวลองชิมก่อนแล้วค่อยมาใส่ผักทีหลัง อืม ใช้ได้ใช้ได้ ใส่ชูรสจังนิดกันเด้อ ก็น้ำปลา ปลาอีกสักช้อน มาใส่ผักเลยทีเนี้ย ใส่ผักลงไปเลย แล้วเราก็โซกเล็กโซกเล็กบาดเนี่ย เดี๋ยวนะคะ ขยับกล้องแป๊บนึง โอเค อืม แซ่บแล้วค่ะพี่น้องมา เทจวกโจก ภาษาโคราชคักๆ <laughs> มาเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี จ๋า มา มาเด้อ มาเด้อ เทแล้ว ซุปหน่อไม้เด้อ กินซุปยั่วๆจ้า เสร็จแล้ว จิ้มผักถั่วนี่แหละค่ะ น่าทานไหมคะ มาทานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วแซ่บบ่ อืม อร่อย อร่อย อืม นะพลอยมา